จึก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  เยอะจึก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  เยอะจึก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 เรามาแกร่งกว่านะครับ หอกเลยเนี่ย
สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะพามาเก็บนะฮะ Ash of War Charge Forward นะครับ ชาร์จปอดงั้นเถอะ มันอยู่บริเวณนี้นะครับ ของเลยานะ เมืองเลยา เราจะไปหาชาร์จปอดกัน อยู่ตรงนั้นนะครับ ชาร์จปอด เดินไปดูสิ ปิงจะกัดเท้าไหม ฮะ ชาร์จปอดของเราอยู่ที่ใด ดูสิฮะ เขาบอกว่า นั่นไงชาร์จปอด นั่น เราจะจัดการเจ้าแมวพวกนี้นะครับ แต่ว่าเราต้องใช้ธนูนี่นะ โอเค เราจะใช้ธนูนะฮะ เท่าที่มีอยู่ เดี๋ยวก็จะจุดไฟก่อนนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นธนูแล้วเพื่อนๆก็ไม่เห็นนะฮะ นั่น นะ ชาร์จปอด แล้วไหนเป้าอยู่นี่เองเป้านะฮะ ก็กดเล็งเป้ามัน แป๊ดนี่เรียบร้อยฮะ เราก็เข้าไปจัดการมาเลย อย่าไปทางนั้น เพราะทางนั้นมันอาจจะมีใคร น่ารักอยู่ ทำไมใจดำ และแล้วเราก็ได้มาแล้วฮะชาร์จปอด แล้วก็มีน้องปูนะครับ แต่ว่าเราไม่กลัวหรอกเพราะว่าเราจะชูโชว์โอ้โหเราเก็บหน่อยฮะ ในหินแร่เบอร์2นะครับ ตรงนี้มีอะไรเก็บอีกไหม โอ้ยน้องปู นี่ถ้าไปนึ่งนะ อยากจะบอกเลยว่าอร่อยมาก กล้ามใหญ่เบอร์นี้โอ้โห โหน่ากลัวฮะ <laughs> มันเดินโคตรเร็วเลย เฮ้ย อ้าว แล้วแมงตรงนี้ไปไหนแล้ววะ ฮะ อ๋อคนละรูกัน ไปแล้วน้องพี่ไปแล้ว พี่ได้ชาร์จปอดที่ต้องการแล้ว เอาละน้องปูไม่เล็งเราแล้วนะครับเรามาดูซิว่าชาร์จปอดของเรานั้นเป็นอย่างไรนะ ชาร์จปอดของเราอยู่ในหมวดของ บุกโจมตีว่างั้นเถอะ เอาแล้วนะ เถ้าสงครามที่ใส่คุณสมบัติและทักษะต่อสู้ลงไปในอาวุธได้นะฮะคุณสมบัติที่ใส่ได้คืออย่างดีนะฮะ ทักษะต่อสู้ที่ใส่ได้บุกโจมตีถืออาวุธไว้ข้างเอวแล้วพุ่งไปข้างหน้าอาศัยแรงดันอาวุธออกไปตอนสุดท้ายกดค้างเพื่อพุ่งตัวให้ไกลขึ้นนะใช้กับอาวุธที่ด้ามยาวที่สามารถแทงได้อาวุธประเภท ดาบแทงหนักดาบสองปลายว่างั้นเถอะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไป ใส่ดูนะครับ ใส่ดูนะจ๊ะ ไปชาร์จใส่ใครดีเนาะ เราจะต้องมาหาพี่นี่ตลอดเลยเหรอโธ่ พี่ฮะผมคิดถึงพี่ พี่ทำไมไม่อาบน้ำสักที อุ้ย เถ้าสงครามนะ อาวุธที่สามารถแทงได้นะครับ ง้าวปลายขวานนะง้าวปลายค้อนนะครับ ใช่ไหมเนี่ยชาร์จปอด เอาละผมจะใส่อันนี้นะครับอย่างดีนะ พวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะแต่นี้ใส่ไม่ได้นะ นี่ใส่ไม่ได้นะครับ นี่ใส่ไม่ได้นะ ประเภทนี้ไม่ใช่ดาบแทงนะครับ ผมไม่มีนะฮะ เราใส่เงาปลายขวานไปแล้วนะครับ น้ำหนักตั้ง8นะโอเคงั้นเราไปเทสกันนะฮะ เงาปลายขวาน ที่ง่ายที่สุดคือที่นี่นะครับ บุกทะลวงโจมตี เอาละ <laughs> ฮึสเยอะโอ้ยรู้ตัวด้วย เยอะจังจัง เยอะจังจังจังโอ้โหหลายทีแฮะ จังจังจัง work นะ เรามาลองกับน้องคนนี้ดูนะครับ ตาม step แล้ว เยอะกี่ที่จึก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 โอ้โหหลายทีนะ จึกเฮ้อเป็นไงเรา เยอะจึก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 โหอย่างนี้ทีเดียวตายนะเนี่ยถ้ามันแรงกว่านี้นะฮะ ถ้าของที่เราถือมันแรงกว่านี้นะครับ รับรองว่ามันนะ เอาละ เราจะมาเต็มๆนะ เจอจึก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 จัก
เจอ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  ไม่เจ้า
หาดกิ่งนะฮะ ถ้าอันนี้มันใส่แบบ ชุบแป้งมาเนาะผมว่ามันน่าจะมันกว่านี้นะฮะ
เยอะ เจอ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  ซ้ำ
โหมันนอนอยู่มันก็แทงได้เนาะ
เยอะ เจอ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  แทงต่อเจอ
ใครมาไหม โอเคมาเลยน้อง ใครมาก่อนได้ก่อน
เจอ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  หงายเงือบ เยอะเจอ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  เยอะเจอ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 
โอ้โหโอ้โหตายแล้วโอ้โหโดนไปหลายที
เยอะเจอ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 
โอ้ยตายแล้ว ขอพี่กินก่อนนะ แทงเอ้ยนี่แน่มาไอ้หนู โลแกมิอาจทานทน แล้วเราก็ทิมต่อเจิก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  ว้าย
เยอะเจิกเจิกเจิกไข่เยอะ
โอ้โหมันแกร่งกว่าเรานะฮะ <laughs> มันก็มีท่านี้เหมือนกัน
เยอะเจิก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  เยอะเจิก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 
โอ้โอ้ย เขียวหมดเขียวหมดเดี๋ยวก่อน
เยอะเจิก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 เรามาแกร่งกว่า
นะครับ <laughs> โคตรหาเลย งั้นเดี๋ยวผมจะไปเคลือบพิษนะฮะ ไปเคลือบพิษดูซิว่า เคลือบพิษหน่อย นะจ๊ะ อ้าวยังเดี๋ยว เคลือบพิษก่อนนะฮะ เคลือบพิษเสื้อ เรียกว่าน้ำหนองไหลนะฮะเคลือบน้ำหนองนะครับ เคลือบน้ำหนองแล้วจึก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 นะ โอ้ยโอ้ยอย่างดีของเรา โอ้ย ไม่ไหวเลย
เยอะจึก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 แกรู้ไหมว่าน้ำหนองเต็มหอกเลยเนี่ย
<laughs> เคลือบน้ำหนองต่อ มีน้ำหนองเยอะ เป็นไงบ้างครับ นี่คือเถ้าสงคราม เถ้าสงครามที่ หากริ่งมากนะ ผมว่าถ้ามันได้ใช้กับอะไรดีๆสักอย่างหนึ่งนะมันจะ work มากๆเลยนะ ผมว่าฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปเอาเถ้าสงครามอีกชิ้นหนึ่งนะฮะ มันชื่ออะไรไม่รู้นะครับสวัสดีครับ